จ้า
แม่หวัดดีค่ะ
จ้า
แม่เป็นจังไดแม่สำบายดีบ่ค่ะ
แม่มีไอเตรียมงานบุญกฐินจ้า วันที่23บุญกฐินบ้านจ้าเพราะว่าแม่เป็นนั่นร่วมกับลูกลูกก็เป็นเจ้าภาพเป็นรองประธานเป็นประธาน
บ่ค่ะ
แม่ได้ร่วมกับลูกได้พากันเตรียมงานกันบุญวันที่23
บ่ค่ะก็มี
จ้า
FC เพิ่นโอนเงินมาร่วมทำบุญกับแม่ คุณสิรินันท์ลื่นลม500 บาท เดี๋ยวหลังจากสัมภาษณ์แม่แล้วหนูจะขอที่แม่เดี๋ยวหนูจะโอนไปให้เข้าบัญชีแม่เด้อค่ะเด้อ
จ้าบ่เป็นหยังหรอกจ้าบ่เป็นหยัง
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ต้องอยากรู้ว่าฮอดมือ
อัน เอา ของลูกก่อนหรือของแม่ก่อนจ้า
แนวทางของลูกสาวก็มีแม่นบ่ค่ะ
จ้าเขาเอาหมู่ว่านนี่แต่ว่าเขาสิบวงสรวงไงวันที่23ตอนเช้าศาลหลักเมี่ยงขอนแก่นจ้า
เอาของลูกสาวก่อนก็ได้ค่ะ
แกโทรมาเล่าหมู่ว่านนี่แกฝันว่าแต่ว่ามีพี่ส่งที่สิมาแต่งอยู่ศาลหลักเมี่ยงน่ะทวงให้แก
ค่ะ
ว่าแกเนี่ยเป็นลูกหลานพญานาคโดยตรงมาเกิด
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เพิ่นเป็นส่งนี่หยังลูกแม่ก็บ่รู้เพิ่นสิเป็นคนที่มาแต่งอยู่ศาลหลักเมี่ยงให้เขาเจ้าบวงสรวงนั่นแหม
ค่ะ
บัดนี้เพิ่น ขี่รถอ้อมเมี่ยงขอนแก่นบ่มีร้านอาหารด้านไหนที่เพิ่นเข้าได้มันมีแต่ร้านเหล้าร้านเบียร์
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นไปหยุดอยู่ร้านของลูกสาวแม่ ร้านสำราญน่ะจ้ะโอ้อันริมล่างแม่นสำราญมันมีสองร้านริมล่างรถไฟหลังแท่นทันขอนแก่นจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยเลี้ยงเพิ่นก็จ้องเบิ่งเพิ่นก็ว่ามองร้านอาหารนี่ บ่ได้ขอแค่ทำบุญซื่อๆข้างหลังนี่คันแม่นดวงบ่ดีบ่แข็งแน่เฮ็ดบ่ได้มันเป็นบ่อพญานาคสมัยเก่าเพิ่นเลยวาจั่งซี้
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยทวงว่าลูกแม่เนี่ยเป็นลูกหลานพญานาคมาเกิดโดยตรงเลยแท้เลยเพิ่นเบิ่งนี่มันมีราศีมีองค์จังซี่แม่จ้าเพิ่นทวงให้มื้อวานนี่
โอ้สมพ่อเพิ่นถือสุงวดเนาะเลขไหม
เพราะ จ้าบัดนี้เพิ่นลูกสาวแม่ก็เลยน้ำตาไห้บ่รู้บ้างเลยว่าโตสั่นคือผีเข้าเนี่ยแกบอกให้ฟังว่านี่เป็นคนนี้เลยไห้เลยไห้จะบ่หยุดเลย
ค่ะ
พอดีฟ้องเพิ่นก็มาลูบขาแกก็เลยเงียบเพิ่นก็เลยเบิ่งว่าแกมีองค์แกเป็นลูกหลานพญานาคโดยตรง แกก็เลยเสียว่าแม่นี่ดีบอกเลยเพิ่นถูกทุกงวด ว่าเว้นจักงวดแกวางซี่
แม่นค่ะ
แกก็เลยแกเสียแม่ก็เลยบอกว่าแม่นี่ดอกกับแม่นี่ทองอ่ะนะแม่ฝันว่าผู้เฒ่าแก่ๆนั่น ขึ้นจากหนองบัวจูงมานั่นเป็นยิ่งผู้หนึ่งผู้ชายสองเอาให้เฒ่าแก่สองเอาให้แม่ผู้หนึ่งอันสิแม่นอีหลีแหละเพราะขึ้นจากสระบัวแม่เลยวางซี่ไม่จำได้เลยวางซี่
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ แกก็เลยว่าแม่ฝันแม่หนูฝันเห็นงูใหญ่ว่าซั่นว่า แต่ว่างูใหญ่ตัวนึงมากัดขาหนูแต่เพิ่นก็ท่วงให้หนูอยู่ดอกว่า งูใหญ่กัดขาล่อรับโศกใหญ่โลดผู้คนท่วงให้อยู่ร้านน่ะจ้า
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าล่อรับโศกใหญ่โลดงูกัดขานั่นเพิ่นว่าจั่งซี้ บัดนี้พ่อหนูไปบ้านใหญ่ๆแล้วน้ำท่วมบ้านใหญ่ๆท่วมอ้อมบ้านแต่ว่าข้างในบ่ท่วม
ค่ะ ค่ะ
หนูเลยย่างเข้าไปเบิ่งในบ้านหนูย่างเข้าไปเบิ่งในบ้าน บ้านบ่ท่วมหนูได้เข้าไปได้ผู้เดียวแต่ว่าของข้างในบ้านใหญ่ๆมีแต่ของโบราณห้องมีเงินเต็มบ้านอยู่แต่แกว่าน่ะนะ มีแต่ของโบราณเฮือนใหญ่ๆนี่คือย่ายนี่สิสะสมของโบราณไว้ละแม่ว่าซั่นว่าน่ะ วันนี้หนูก็เลยมาออกมาข้างนอกลุยน้ำออกมาข้างนอก บ่รู้ว่างูเขียวใหญ่สองตัวมาจากไสแม่ก็เลยว่างูเขียวใหญ่คือพญานาคเด้องูเขียวใหญ่นั่นน่ะเลยวาจั่งซี้ วันนี้สิมาหาหนูแต่ว่าได้กัดหนูดอกแม่แต่ว่าเลื่อยมาหาหนูหนูเลยจับเอาทั้งสองตัวดึกใส่ประตูเฮียนย้ายว่าซั่นว่า
อืม
บ้านเลขที่เก้าย้ายนั่นน่ะ39
39
บ้านเลขที่ย้ายที่ดึกงูเขาน่ะบ้านเลขที่เล่าละ39เลขบ้านเลขที่สมัยเก่าละ 39แต่ว่าเลขบ้านเลขที่ปัจจุบันเนี่ย41หรือ14นี่แหละจำเข้าๆนี่แหละจ้าเพราะว่าแม่ก็ว่าได้มาโดนเนาะห่างมาโดนเนาะ
ค่ะ เอา41ลงมันบ่ค่ะ
จ้า41ลงก็ได้จ้าเพราะว่าแกก็บอกมาจังสั้น
ค่ะ
บ้านนี้แกก็เลยว่า ความคิดของหนูเด้อแม่ คันหนูฝันว่างูกัด เลขคือออก67กับ59แกพันว่าจังซี่บาดเนี่ย
ค่ะ
แกที่บอกแกได้เว้าซ้ำนี่แหละจ้าแกว่า
67กับ 59
หนูสถิติ คันงูกัดหนูหนูฝันแบบนี้เลขที่ออก67กับ59ว่าซั่นว่า
แต่ว่าเลขบ้านน่ะ39กับ41มันบ่ค่ะ
เนี่ย จ้าอันบ้านหลังเก่าน่ะแกดึกไปมันเป็นบ้านสางเก่าแต่ว่ามันนี่สางใหม่เพิ่นเลยเปลี่ยนบ้านเลขที่ใหม่เป็น14
ค่ะ
จ้า แกก็เลยว่าแม่หนูตีแบบนี้หนูเคยฝันว่างูกัดหนูมันสิออก667หรือ59อันที่แน่แน่เนี่ยกะที่คือ57น้ำมันวางซีลางหลุดลงมาตัวนึงแกเพิ่นบอกว่าจังซี่
ค่ะ มี57พร้อม
จ้ามันว่าให้ลดมาตัวนึงก็ได้มันวางซี่แกบอกน่ะนะ
ค่ะ
ตอนนี้แหละของแกที่บอกตอนนี้แกก็เลยว่าแม่ ต้องที่องค์ที่มาหาหนูมืออยู่ร้านอาหารนั่นแกบอกให้หนูเพิ่นบอกให้หนูไปบวงสรวงอยู่ศาลหลักเมี่ยงเปิดทางเพราะว่าแกเปิดร้านอาหารแกไม่ได้ขอแกแค่ทำบุญซื่อๆ วันนี้เพิ่นเลยแนะนำให้ไปบวงสรวงอยู่ศาลหลักเมี่ยงขอนแก่นเนาะที่ยาเคยรู้จักบ่ศาลหลักเมี่ยงขอนแก่นน่ะ
ค่ะ ค่ะรู้จักอยู่ค่ะ
นั่นล่ะบ่มันสิมีคนมาเห็นหลายคนมีแต่คนมีเงินมันว่าน่ะเอามาเฮ็ดหลายละปลดหยังละปลดคุกปลดหยังแกที่แกไล่ไปมื้อวานนี่แหละ
ค่ะ
ให้มาบวงสรวงบัดนี้เพิ่นได้แนะนำไปบัดนี้หนูก็เลยสิไปเฮ็ดวันที่23ตั้งแต่ตี 5แล้วฮอดประมาณรอที่เที่ยงหนูถึงว่าสิว่าบุญกฐินบ้านเฮาวัดบุญกฐินบ้านแม่วันที่ 23แกสิบวงสรวงแตะก่อนบัดนี้เพิ่นเลยบอกว่า
ค่ะ
พ่อบวงสรวงเสร็จแล้ววันที่หนึ่งเตรียมรับโชคใหญ่เพิ่นเลยวางซี่
ค่ะ
ว่านี่คันลูกสาวอายุ17 ปี 18 ปีเมื่อใดก็ รอเป็นเศรษฐีได้เลยว่าท่านเพิ่นว่าให้นั่นน่ะ
ค่ะ
แกจ้องเพิ่นจ้องแกสิเป็นคนใสแกกับว่าแม่นย่องได้จ้ะแกเป็นคนสวยมากๆเลยล่ะจ้ะลูกสาวหลาคนนี้จ้ะ
เพิ่นนั่นเน้นให้ตัวใดค่ะมี67 59กับ57
แกบ่ท่านเนี่ยแกก็บอกว่าแม่รอลูกรอบวงสรวงก่อนรอเฮาเอาตัวเด็ดตั้งกันแกก็บอกจังซี่
บวงสรวงแล้วก็จังจะให้อีกโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะแม่
จ้าแกเลยว่าแม่ให้หนูบวงสรวงสักคนหนูสิพาเอาตัวเด็ดให้ได้ว่าจังซี่แกบอกนั่นน่ะ
ค่ะค่ะ
เออสั่นๆเฮาปล่อยตัวนี้ไปสักวันเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเลียนแบบก็เลยบอกกันจังซี่
ค่ะแต่ว่าเลขของแม่นี่ยังบ่ทันมีแม่นบ่ค่ะโค้งคลิปนี้
คลิปนี้เลย
มีแต่ของลูกสาวแม่นบ่ค่ะ
คลิปนี้ของแม่สิลงบ่จ้ะคือแวะไปงานศพ
ค่ะ
แม่ไปงานศพ ไปสามคนไปงานศพนั่งเฮี้ยงกันตอนศพอยู่ขึ้นอยู่เทิงเมมแต่ว่า ว่างดอกไม้ ผมแล้วคนประเภทนี้คนละบ้านเนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้ว่างดอกไม้จันทร์ข้างล่างเพิ่นบ่ให้ขึ้นไปเทิงเมมเลยเพิ่นว่างเราก็จะเอาขึ้นไปเอง
ค่ะ
แม่ก็นั่งฟังพระสวดอยู่ข้างล่างบ้านอยู่ศาลานั่นล่ะ แม่ก็เลยเหลียวเห็นเลข255ว่านี่แม่ก็เลยถามคนที่นั่งข้างๆกันว่า เจ้าเห็นเลขคือข่อยบ่เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เห็นแต่ว่าข่อยเห็นได้เป็น255ก็เลยวางสิกันเฮาตีใส่ก็552แม่ก็เลยวางสิ เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เห็น แม่ก็เลยว่าคนที่แม่ก้อยแม่ผู้เพิ่นตายที่เป็นงานตัวเป็นเพิ่นเป็นองค์เป็นห้องงานเพิ่นเป็นสำนักเพิ่นตายน่ะอยู่ข้างบ้านแม่นี่แหละห้องสำนักบักใหญ่พุ่นล่ะผู้ใดไปใดมาผู้ใดไปหยังเพิ่นดีเดี๋ยวเห็นเบิดผู้เพิ่นตายไง
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็เลยว่าแม่ก้อยเอ้ยข่อยมาส่งเจ้าขึ้นสวรรค์บัดนี้เจ้าสิส่งข่อยกลับบ้านส่งค่ารถพร้อมเด้อบอกตัวเด็ดเด็ดเด้ข่อยสิเบิ่งลูกเบิ่งหลานให้เจ้าก็เลยวางซี่ เอาตัวเด็ดให้ข่อยเด้อก็เลยวางซี่บัดนี้แม่ก็นั่งไหว้พระแม่ก็เหลียวลงพื้นปูนนั่นเห็นเลข2 5งามงามเนี่ยเรียงกันแม่ก็เลยถามคนข้างๆว่าเจ้าเห็นเลขคือข่อยบ่ก็เลยว่าเพิ่นว่าบ่เห็นเอาข่อยคือเห็นเลขผู้เดียวที่สั่นก็เลยว่าอังซี่บัดนี้ตอนไปวางดอกไม้จันทร์ แม่ก็เลี้ยวขึ้นไปเทิงนี้ปกติยายแล้วสิเราอายุ51บัดเลี้ยวไปบัดพ่อ52มองกล้องอยู่ นั่นล่ะจ้าบัดนี้ พ่อกลางคืนมาแม่ก็ได้กลับจากงานศพมาแล้วแม่ก็เลยมาฝัน ขึ้นว่าเลขที่เขาเลยล่ะจ้ามาฝันกลุ่มเด็กน้อยแล่นเขาไหลหลายแล่นคักหลายแล่นกับมาเศร้าห่ม มานั่งเศร้าห่มก็เลยพองูกบ
ค่ะ
ก็เลยนั่งขุดกบบาดนี้ขุดลงไปลงไปแต่ว่าคือว่าเป็นงูกบก็ไปพอกบใหญ่สองตัว แม่ก็เลยกำขึ้นมา แม่ก็เลยยกขึ้นแม่ก็เลยว่ามันสิหลุดมันสิหลุดหักขาแม่ก็กำกบใหญ่หักขา นี่แหละจ้ะคือความฝัน จักที่แม่สิตีใส่ตัวใดแม่ก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้า
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูสรุปเลขแม่ก่อน สรุปแล้วว่าเลขแม่นี่เป็นเลขสามโตวเป็น255กับ552มันปะค่ะ
จ้า
แล้วก็เลขสองโตวคือ52หางเดียวมันบ่เลขแม่ผู้ใจบุญ
จ้าแต่ว่าลูกสาวลูกสาวเขาตีมาให้เมื่อกี้นี่เขาส่งไล่มาเพราะว่าแกความฝันให้แกฟังแกตีแกส่งไล่มาเมื่อกี้นี่มี39มา52แล้วก็เลข 3ตัวกับ95
ค่ะ ค่ะ
925แกตีมาให้เมื่อกี้แกส่งไล่มา
ค่ะ
จ้า
925แต่ว่ามันก็ลงท้ายด้วย52คือเก่ามันปะค่ะ
จ้าจ้าจ้าแกตีให้แม่ได้แม่ว่าท่านตีได้แต่ว่าเลขที่ไปงานศพแบบคือ52พอแม่เห็นเขียวเห็นอีหลี
52 แม่เลี้ยว
เลยละ
แม่เห็นเป็น52มันปะค่ะเลขสามโตวเป็น255เป็น552มันปะค่ะ
อ่ะ จ้า
แล้วก็เลขลูกสาวฝันเกี่ยวบ้านยายนี่เป็นบ้านเลขที่39กับ41แต่ว่าเพิ่นตีเพิ่นฝันว่างูเพิ่น
จ้า
ฝันเห็นงูนี่เพิ่นว่าเป็น67กับ59กับ57แม่นบ่ค่ะแม่
จ้าแกว่าฉันหนูฝันหนูตีได้แบบนี้มันสิออกแบบนี้แกว่าจังซี่
ค่ะค่ะ
แม่ก็เลยถามไปว่าตัวใดเด็ดว่าท่านเด็ดดอกแม่โลกบวงสรวงแล้วก่อนหนูสิพาได้ตัวดีเพิ่นได้วางตีเอาตัวเด็ดให้เบิ่ง
ก็ต้องร อบวงสรวงหลังวันที่23มันบ่ค่ะแม่จังสิได้อีกค่ะ
แกก็วางตี จ้าจ้า จ้า
ค่ะนั่น
แกคิดว่าแกติดเพิ่นก็เลยทวงให้ว่าบวงสรวงเสร็จแล้วรอรับโศกใหญ่ไหลโลดเพิ่นเลยวางตีหนูสิพายิ่งพาแม่เอาตัวเด็ดบวงสรวงก่อนแกก็วางสิแม่จ้า
ค่ะ ค่ะค่ะอ้าวนนทิยาขอบคุณแม่หลายๆนะคะเด้อขอให้
จ้า
FC โชคดีกับแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า จ้า จ้า